เฮ้ยมีการแตกยังวะ โหน้ำตาไหลเลยอ่ะ ฮัลโหลครับบอส ไม่จังหวะเมื่อกี้ไม่แบบเออ มาเหอะเออขอเหอะขอเหอะนะ สิบชุดสุดท้ายเนี่ย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้าครับ
กระเป๋าอะไรคะ
สี่สองครับ
ขอเถอะสิบชุดสุดท้ายเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าติดผมเอ้ยถ้าแตกหมดนี่ผมไปนอนละไม่ไม่อยู่ใน airdrop เนี่ย ให้พี่ถุงเก็บไป ชั้นบนเลยครับชั้นบนเลยมาชั้นบนเลย
โอเคครับ
ชั้นชั้นนั้นน่าจะ เจียวจ้าว ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สองครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีการแตกยังวะ เฮ้ย เฮ้ย น้ำตาจะไหลอ่ะ หายงอมแล้วเว้ย โหน้ำตาไหลเลยอ่ะ ฮัลโหลครับบอส ฮัลโหล
เนี่ยเห็นพี่คิวมาตะโกนดังใส่ผมมากเลยคืออะไรครับ
ติดแล้ววะติดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้ แม่ของเหลือไหมถามแค่นั้นของเหลือไหม
เหลืออยู่ครับบอสเหลืออยู่
ตีได้ไหมอ่ะขอตีได้ไหม ฉลองถูกปะขอได้ไหมอ่ะ
อืมผมผมก็โดนไปเยอะนะ มามาได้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 
มีใครรับรูบี้ไหมครับเมละร้อยเก้าสิบเอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบครับเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอเลย รอเลย
เอ่อ หายงอมแล้ว ไม่จังหวะเมื่อกี้ไม่แบบเออ เวลาจังหวะแบบเมื่อกี้ที่แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะว่ามันจะติดอ่ะแบบตีแบบ เมื่อกี้คือแบบ ความรู้สึกคือแบบ เชี่ยมันไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ เออแล้วแบบ กันแตกเอากันแตกมาหรือเปล่าเมื่อกี้ กำลังจะกดกากบาทออกด้วยถ้าถ้าดูอยู่ผมเนี่ยกำลังจะกดกากบาทออกเลยตอนบวกอ่ะ โล่ง สิบแปดเมตรสิบแปดเมตรสิบแปดเมตรถ้าเอาไป ให้บอสทีไปนั่นแหละ ล้านแปดเลยนะ ไม่เป็นไร ให้ตีไปนั่นแหละ โล่ง
ไหนครับไหนครับขอชมหน่อยครับขอชมหน่อยครับ
โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอชมหน่อยขอชมหน่อย
เอาดี
เชีย มันมาว่ะ
กี่ทีกี่ทีเนี่ยบวกสี่ไปบวกห้ากี่ที
ไม่เยอะไม่เยอะไม่ถึงห้าสิบใช่ใช่
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะอะไรนะไม่ถึงเท่าไหร่นะ
ฮะ
ไม่ถึงห้าสิบทีไม่ถึงห้าสิบที
ไม่ถึงห้าสิบที
โอ้ยเฮีย
ใช่ใช่
บวกสี่บวกห้านะพี่
บอกสี่อ่ะห้าสิบกว่าทีแต่บอกห้าไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เป็น
มีไหมมีไหมมีสักชุดสองชุดไหม
เพราะมีการแตกอยู่ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
โอเคก็ถือว่า
หนึ่งสองห้าสี่ครับหนึ่งสองห้าสี่
อะไรนะบอล
แบบชุดตีอะไรเงี้ยมีไหมครับมีไหมแบบใจดีอะไรเงี้ยดวงดี วันนี้ เฮ้ย เอาดี
ไม่ต้องตกใจว่าของพี่ปีใหม่ นี่
อะทำไมเอาทำไมเขาให้อันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ผมผมมาซื้อเขาซื้อมา
แล้วก็แล้วแล้วคืออะไร
แต่ผม จะเอาอันนี้ไปคืนเขาแต่เขาบอกว่าก็เอาหักหักลบหนี้กับอันนี้ไปเลย
อ้าว
ก็ก็เอาไปให้บอสแทนไง
เขาบอกเหรอ
ใช่ใช่คุยละโทรไปคุยมาเมื่อกี้
แล้วการแตกเหลือยันเหลือเหลือเหลืออีกปะ
นั่นแหละก็แต่ไม่แค่นั้นบอสสิบอัน ไม่มีละ
มี copper ไหม copper สักหน่อยไหมอยากอยากลองสักทีป่ะมีไหม copper มีไหม
ได้อยู่ครับ
โอเคครับ
เจอกี่ที
สักเท่าไหร่ดีป่ะมันใช้ร้อยแปดสิบให้ร้อยยี่สิบป่ะวะ
ร้อยยี่สิบ
ไม่รู้นะ
ตีเกาะแป๊บ
มีสักสองทีไหมสักสองทีได้ไหม
ได้ได้ได้สองร้อยสี่สิบไอดีเลยครับ
หนึ่งสองห้าสี่ครับ
ไม้บวกห้าอย่าหวดเพื่อนนะอย่าหวดเพื่อนนะขอร้อง
ปกตินอนแล้วนี่โอนเอาดี
มีไฟมีไฟ
เอางี้ เอางี้เดี๋ยวพี่วิ่งซ้ายให้โอเคปะกูวิ่งซ้าย
กูมีห้าตัว
ตัวแรกเลย
พี่ระเบิดลงไปนะ
มึงเอาไปตัวหนึ่งไปสองตัวไปอะ
โอ้โหดูเขาเพิ่งขึ้นหมดเลยอุ้ยโอ้ย
พี่พูดเหมือน
ก็เหมือน
พี่พูดเหมือนเยอะ
ตอนเขาเจอเราเลย
เยอะอยู่
เยอะจริง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยเขาเป็นโลกสีส้มพี่ว่าไง
บอสเห็นยังแบบประกันลดราคา
เอาเลยคุยกันไป
เฮ้ยพี่เขากวนกันเขากวนกันพี่
ใช่เขาบอกว่าก็ตอนเมื่อก่อนมันสี่แสนห้าใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเหลือสี่แสนหก
ก่อนเลยไหมล่ะ
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สมก่อนไม่น่าจะ work ว่ะ
ไม่เขารู้ว่าเราชอบวนขวาไงเขารู้ว่าเราชอบวนขวา
ก็ต่างกันแสนหนึ่งอ่ะ
เลยวนซ้ายให้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อาวุธเขาไม่ค่อยเยอะระวัง
กูไม่ได้ชอบวนขวาใครเยอะกว่ากูวนคนนั้นแหละ
ดูดูดูเพื่อนดูเพื่อนตอนเพื่อนตาย
เดี๋ยวมึงเจอไม้ด่านหน้า
น้อย
ลำเอาไม้ออกมาป้าเอาไม้ออกมา
ตาบอลเยอะตาบอลเยอะ
ไม่บวกสี่
เฮ้ยหมดเลยอ่ะอุ้ยนึกว่าสีฟ้า
ถ้าบอสกับ
ไม่ช้อปปี้ไม่ช้อปปี้
คิวติดก็มีสี่อันอ่ะ
ไอ้บอสตีติดก็เวอร์แล้วจริงกูก็มั่นใจแล้ว
นี่เดี๋ยวผมชุบร้อยโชว์ที่นั่นแหละ
ร้อย
ชุบร้อยอะไปถึงตายร้อยอะไม่ได้เกินนะ
แต่ผมโดนลุมแน่นอนอ่ะ
อาจจะโดนสี
ตอมแน่นอนอ่ะ
ต้องรีบรีบปิด
มันช้อนแน่มันช้อนแน่มัน
ไม่ออฟไม่ออฟไลน์คนหนึ่งนะ
ทำไส้ให้ปิดสีส้มก่อนได้ไหม
นะไอ้ใครยังไม่เอาของเข้าตัวเช็คก่อน
เขาเพิ่มทุกวันนะไอ้เหี้ย
เพื่อนตายดูเพื่อนด้วย
เขานอนเขานอนเรานำนะ
เขาดำเรานอน
ก็ใช่ไงเขานอนเรานำมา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 
ใจเย็นเวลาเวลา
ยังยังยัง
เวลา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 
อย่าเพิ่ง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 
ห้ามแพ้นะ
บูทเข้าไปแล้วกดก่อนเลยนะเว้ยอารมณ์อยู่ไหน
ตีตี
เข้าไปแล้วกดก่อนเลยนะ
สิบวิ
พวกมีดบูทเปิดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
ให้พี่ระบบ
ดูหลำนะเล่นกับหลำนะเล่นกับหลำมาไว้
มองมองตรงกลางไว้เว้ยมองตรงกลางไว้เว้ยไปไป
เขาจะเล่น
ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าเข้าเข้า
เข้าไป
ผมคนนึงผมคนนึง
ตรง
เล่ตัวตัวคนเล่โฟกัสตัวมีของก่อนหนึ่งหนึ่งโฟกัสตัวมีของก่อน
ช่วยไม้ดิช่วยไม้ดิช่วย
ไม่อยากตี
ลุกปล่อยปล่อยปล่อย
จับไม้หน่อยไม้จับ
ช่วยหน่อยคนนึงคนนึงคนนึงมามา
โอกาสมันยังไม่มี